สวัสดีชาว gamer ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้ากาววันนี้มาอยู่ในเกม in Silence อีกแล้วนะครับ ใน part นี้ฮะเราจะทำการล่าเจ้าหนูตัวนั้นนะฮะด้วยปืน
เร็วๆดีไหม
นะเราจะฆ่ามันนะเราจะไม่หนีแล้วนะครับมาดูกัน
ปะปะปะ throw quick throw
ผมมี scarecrow ครับ
เฮ้ย
มา
ผมมีเซอร์เจนว่ะ
เลยทุกคน ไปไปวิ่งเลยวิ่งเลย
เจอล้อ
โอ
เออเจอ้ล้อรถล้อรถ
ย ฉันว่านะสี่สถานที่เนี้ยจะต้องมีรหัสหนึ่งอันแน่เลยอะแต่ละที่อะงั้นเราไปที่
ใช่
บานก่อนแล้วกัน
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงรอด้วยเดี๋ยวขอใส่ล้อก่อน
บ้านกับโนสองมั้ย
ได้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 
เฮ้ยเจออ๋อใส่ล้อเลยเหรอ
แป้งจะไปบานเหรอไปบานหลัง
เออ
ได้เลย
ไหน
ไปบาน
ไปบานหลังในหลังที่หนึ่งหลังที่สอง
บาน
ไม่ใช่จะไปบานนู้นนะเป็นบานยุงช้างนู้นนะ
อ๋อลงนา
ตามมาตามมาเร็ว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 
นึกว่าจะไปบ้านหลังที่หนึ่งบ้านหลังที่สอง
เฮ้ยนู่น
ทำไมมุกแพรวพราว
ลงนาอยู่นั่น
เอาบ้านก่อนไหม
ฮะ
ลงนาอยู่นู่น
เอาบ้านก่อนพี่เอาบ้านก่อนไหม
อุ้ยเอาบ้านก่อนแล้วกันบ้านอยู่ใกล้กว่า โอเคทุกคนระวังหมีนะ
เฮ้ยระวังหมี
เฮ้ยฉันตกใจหมด
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยโอ๊ยวิ่ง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 
อ้าว
ทุกคนวิ่งไปที่อื่นโอ๊ยโอ้โหโอ้โห
โอเค
แบตเตอรี่ตรงนี้เลยใครใช้ไปเนี่ยแบตเตอรี่
ตัวนี้นี่มันเฮี้ยนมาก
ผม
ตรงนี้
มันมาไวมากอ่ะ
มองตามจุดต่างๆเอ้
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้ยเ
ยมาอีกแล้วเหรอ
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
พิ่งเก็บเอง
โอ้ my god
ระวังหมีระวังหมี
เก็บเอง
ใครเหยียบแล้วเนี่ยใครเหยียบหมี
ใครเหยียบหมีอีกแล้วอะ
ไม่รู้
ขยันเหยียบจังเลย
เออ หมดแล้ว
ใจเย็น
หมดแล้ว
เฮ้ยผมเจอกุญแจรถแล้ว
ฉันจะไปหารหัสข้างล่างนะ
เฮ้ยผมเจอแบต
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วสี่เหลี่ยมเท่ากับ2
โอเคเสียงมาข้อสอง
โอเคจดไว้เสร็จ
จดไว้ ฉันเจอกุญแจรถเอ้ยฉันเจอ
เจนจดให้เจนจดให้
น้ำมันด้วยอ่ะข้างล่าง
ผมเจอกุญแจรถแล้ว
สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2
ข้างล่างมีแฟลชข้างล่างมีถ่านไฟฉายครับผม
เดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงไปเอา
โอ้ ลงไปเอาด่วนเลยใครใช้เยอะ
หาไฟฉายตากบเปล่า
จุดใต้ตุกครบ
แต่จุดครบ
<laughs>
<laughs>
ต้นตระกูลผมแต่บางบัน
ขำ หลังยันซ้ายยัน
ขำอะไรรู้ปะ ขำขำตรงตอนแรกที่พี่กิจเล่นมูพี่แป้งไม่รู้จัก <laughs> แล้วพี่แป้งหลอกเราเนี่ย
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สี่เหลี่ยมเท่ากับ2
ผมได้ยินเสียงมันนะผมกลัว
ไม่ต้องกลัวหน้านายน่ากลัวกว่ามันอีก
โอ้ย
อ้าว
มันโคตรโหดร้าย
แรงอะคุณบูลลี่เพื่อน
คุณบูลลี่เหรอ
พี่แป๊บนึงหาถ่านไฟฉายให้เพื่อนก่อน
เฮ้ย
ผมเจอแล้วผมมีแล้วเกือบเต็มแล้ว
งั้นผมวางขุนไว้กลางนี้
โอ้โหมันช่วยตรงไหนเนี่ยในเมื่อเรายังอยู่ตรงเนี้ย
ก็ให้มัน
ไป
เราต้องรีบออกแล้วป่ะ
เดินมาตกใจโอ้นั่นอะไรน่ะ
เฮ้ย จะไปรีบไปผมจะเปิดทีวี
ผม
เออไปไปไป
เจอกุญแจรถโอเค
มี
เอามาเลยมาเลยมาเลย
แล้ว มันมีสองดอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียง
ทีวีเปิดทีวีเปิดไปแล้วไปแล้ว
วิ่งแล้ว
โอ้ยผมเหยียบด้วยผมเหยียบด้วยผมเหยียบปิดผมเหยียบปิด
โอ้โหขยันเนาะ
ผมวิ่งแล้ว
เฮ้ยมันอยู่กับฉัน เฮ้ยเฮ้ยมันไปฝั่งนู้นแล้วมันไปฝั่งนู้นไปหาทีวี
มันไปหาทีวีไปเลยไปเลย
เออดูดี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 
โอเคโอเคทุกคนเข้ามาในยุ้งฉางเลย
ไปยุ้งฉางยุ้งฉาง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
ไป
เร็ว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 
แล้ว
รู้สึกรหัสเนี่ยมันจะอยู่น่าจะอยู่ชั้น 2 ใช่ไหม
เฮ้ยผมเจอล้อผมเจอล้อเกวียนได้ปะ
ไม่ได้ล้ออย่างนั้นมันใส่
ไม่ได้สิ
ไม่ได้เหรอ
รถไม่ได้
อ๋อเหรอเฮ้ย
ไอ้รหัสอยู่ข้างล่างครับรหัสอยู่ข้างล่างครับ
โถ่ ยนายนี่ไร้สาระจริงๆเลย
ทุกคนผมเจอล้อ
รหัสคืออะไรครับ
รหัสสามเหลี่ยมเท่ากับ3
เออ
โอเค
ผมเจอล้อ
สี่เหลี่ยมเท่ากับสอง
สามเหลี่ยมเท่ากับ 3
ทุกคน
จดแล้วครับจดแล้วครับ
สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2ฉันเจอล้ออีก1อันฉันเก็บไป
ผมเจอล้อจริงๆรอบนี้
เอาล่ะทุกคนเจอกันด้านล่างนะ ตอนนี้บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรแล้ว
อะไร
<laughs> บล็อกโครี่
หวัดดี
บล็อกเกอรี่คุง
บล็อกโครี่นายไปบ้านหลังที่1มายัง
ยังเลย
โอเค
ไปนี่กันไปนี่กัน
เดี๋ยวเราไปหาตู้ใส่รหัสก่อนดีกว่า
อ่า
ตามฉันมาตามฉันมา
สามเหลี่ยมเท่ากับ3
โอเคสามเหลี่ยมเท่ากับสาม
สามเหลี่ยมเท่ากับ3 สี่เหลี่ยมเท่ากับ2เอ๊ะแล้วตู้คอนเทนเนอร์ที่มีขีปนาวุธอยู่ไหนอ่ะเอ้ยฉันเจอแคมปิ้งแล้วมานี่มานี่มานี่
สี่เหลี่ยมเท่ากับสอง ไปเร็ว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 
โอเคตามไปตามไป้
วู ครั้งนี้เนี่ยเราเจอของแบบง่ายมากอะ ตรงนี้มีชุดบล็อกโครี่
ไปเจออะไร
บอก
แล้วก็ไม่มีรหัสผ่านนะ
เฮ้ยมีวิทยุอ่ะ
มีน้ำมันด้วย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดล่อมันเปิดล่อมัน ไอ้เจ้าหนูตัวนี้เนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ถ้ามันได้ยินเสียงเยอะๆมันจะทำให้มันสับสนแล้วหาพวกเราไม่เจอ
อุ้ย
หยิบมาก่อนหยิบมาก่อน
โอ้ยฉันได้ยินเสียงมันจริงๆด้วยมันมา
เฮ้ยตู้ อยู่นี่ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่
เออเจอตู้แล้ว
โอเค ใส่รหัสเลย
สี่เหลี่ยมเท่ากับสอง
เดี๋ยวกับสองสามเหลี่ยมเท่ากับสาม
สามเหลี่ยมเท่ากับ3 โอเค
โอเค
โอเคเหลือวงกลมแล้วก็ตัว X
อุ้ยตกใจใครโผล่ขึ้นมาจากดิน
หาบ้านหลังต่อไปปะ เร็วทำเวลาหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยยิ่งกินเวลาไปมากนะมันยิ่งคลั่งทุกคน
เราต้องไปบ้านหลังหมายเลข ฝั่งนี้
1 1 1 1 กับ2 มา
ใช่ หนึ่งหนึ่งกับสอง
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงปะ
เอ๊ะเมื่อกี้
ได้ยิน
เสียงเหมือนอีกาเลยอะ
เฮ้ยเขาเรียกเขาว่าเขาเรียกเขาว่าอีกา
ไม่รู้ ไปบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ผมหยิบวิทยุมาเอาไว้ล่อ
เฮ้ยบ้านหลังนี้เหรอ
เก่งมากพี่ไหม
ผมว่า
รอให้มันมาหาเราใช่ไหม
แสนรู้
ใช่
อ้าว
เฮ้ยบ้านหลังนี้เราเคยมาแล้วนี่
โห
อ้าว
หรือขนาดนี้
อ้าว
โอ้หลังเดิมหลังเดิม
เละขนาดนี้
โถ่เอ้ยหลังเดิม
ระวังตุ๊กตามี
มาทางนี้ทางนี้ตรงมาตรงมาทางนี้ตามมาตามมา come on come on come on baby
โอเค
เฮ้ยผมไม่เอาหลัง
อืม
นี่
ผมไม่อยากอยู่หลังสุดแป้งอยู่หลังสุด
มันทำไมหนูต้องอยู่หลังสุดอ่ะ เฮ้ยมันมา เฮ้ยมันไปตามวิทยุพี่ไหมปะเนี่ย
ไม่ได้
เรานั่ง
เออ
พี่ยังไม่ได้วางเลย
ย่อไว้
เฮ้ยมันเข้าไปในบ้านเมื่อกี้
เรานั่งย่อไว้สิ
ไปทีวีหรือเปล่า
แสดงว่ามีใครเหยียบหมีหรือเปล่า
ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบ
น่าจะ
น่าจะผีแล้วแหละงั้นน่ะ
ไม่ได้เหยียบ
เฮ้
เฮ้ย
ยแล้วไหนฉันอยู่ข้างหลังจริงๆด้วยฉันอยู่คนเดียวฉันว้าเหวนะ
นั่นอะไร
ว้าว
Give us a sign
แคมป์เหรอ
ไอ้แค่
เอาแคมป์มีล้อมีล้อ
รีบไปรีบไปรีบไป
โอ้ตกใจเจอคน
มีล้อคน
คนอะไรคนแห้งๆอีกแล้วเหรอ
คนแห้งๆอีกแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มี
เฮ้ยเท่ากับว่า
วิทยุ
วิทยุอันหนึ่ง
แคมป์มีหลายอันเหรอเนี่ยดูดิแคมป์มี 2อันแล้วอะ
เฮ้ยเราเจอบ้านเราเจอบ้าน เออ
เอาไงเปิดวิทยุไว้ป่ะ
เปิดไว้เปิดไว้
เปิดไว้แล้วรีบไปนะ
ไปแล้ววิ่งวิ่งไปบ้านวิ่งไปบ้านวิ่งไปบ้าน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
เปิดยัง
มีบ้านอีกหลัง
แล้ว
วิ
นึง
ไปไป่ไปไป
ง
วิ่ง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 
เร็ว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  เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย รึบ เดี๋ยวฉันจะมองให้ว่าไอ้ตัวนั้นมาไหม
นี่แบตเจอแบตเจอแบต เก็บแบตเลยใคร
เดินไป
เอาติด
ยังไม่มี แบตนี่แบตอยู่นี่
ตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววของสิ่งมีชีวิตประหลาด
แบตแบตแบต
ผมเก็บผมเก็บผมเก็บอู้
รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงวิทยุ
กับดักหนูตึมเลย
พี่โมหลบหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
ชิบหายละ
หลบ
เสียงอะไรอะ
กล่องตัวตลกอะไรเนี่ย เรา
เฮ้ย
หลบก่อนไหมเราหลบชั้นสองก่อนไหม
ฉันว่าเราควร มันมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเหมือน
วางไว้แล้ว
อยู่ด้วยกันเหมือนสีกันอะเมื่อกี้
เฮ้ยเจอแบตเจอแบตเตอรี่
เก็บเลย
เอาผมเจออีกแล้วตัวตลก
ผมวางแล้ว
ว้ายฉันเข้าไปแอบในห้องน้ำเลยครับผม
ทำไว้วางไว้ทำไว้วางไว้เอาไว้วางไว้
วางแล้ว
เฮ้ยผมเจอกุญแจรถอะแต่ว่าของผมเต็ม
แล้วผมก็เจอไม่เป็นไรไม่เอามาอันเดียวพอ
คนแต่รถเอามาแล้วคนแต่รถมาแล้ว
เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เอามาแล้วเหรอ
แล้วคุณเจอตัวตลกคุณไม่แอบกันเหรอแอบสิ
แอบอยู่ผมแอบอยู่ในห้องน้ำ
แอบอยู่เนี่ย
ผมวางกับดักไว้
นี่ไง
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เฮ้ยแล้วนี่
ไหนวะ
นี่ไงมันมาแล้ว
ใช่เปล่า
เสียงฮูฮิวมันร้องฮูฮี
ฉันได้ยินเสียงมันนะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมาชั้นสองเลยอะ
อุ้ยฟ้าร้องฟ้าร้อง
มีเสียงอีกาด้วย
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว
แสดงว่ามันอยู่ในป่าทุกคนปลอดภัย ไป
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยมันไปหาหมา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
นั่นไงล่ะ
โอ๊
เอาอีก
ย
โอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่ง
แกอีกแล้วแกอีกแล้ว
วิ่งเจอรหัสไหม
ผมถึงบอกว่าให้เบรก
พี่
จุ๊บแจงเจอ
ช่วย
ก่อน
รหัสไหม
ด้วยช่วยด้วยติดบั๊ก
อ้าว
ฮะ
อยู่ในตู้แล้วดูดิ
ออกได้ปะ
ออกไม่ได
ตะกิดมีไฟเป้ล่า
มี
จุ๊บแจงย่อก่อนจุ๊บแจงย่อ
เจอไฟฉาย
กระโดดย่อกระโดดวิ่ง
กระโดดกระโดดได้ปะ
เอาได้ละได้ละได้ละ
เออ
อะไรกัน
นี่มีไฟฉายอยู่ตรงเท้าจุ๊บแจงอะเก็บ
โอ้โห
มีถ่านไฟฉายด้วยถ่าน
ไว้ก่อน
ถ่านไฟฉายข้างล่างก็มีนะ
ไฟฉายด้วย
ขอเก็บขอเก็บขอเก็บ
ใครหมดมาเอา
โอเค
โอเคโอ
ข้างล่าง
แล้ว
เคครับ
มีข้างล่างมี
บ้านหลังนี้มีรหัสหรือเปล่าทุกคน
เออ
ไม่รู้
เราต้องการ
ลืมดู
แต่มัน
รหัสเพิ่มอีกหนึ่งตัว
มันมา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 
ต้องหา
อุ้ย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 
มันต้องมี
อุ้ยมันจะฉกหน้าจุ๊บแจงอยู่แล้วจุ๊บแจงข้างหลัง
พี่ นิ่งๆอยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆต้องเงียบต้องเงียบ
จุ๊บแจงดูข้างหลังก่อน
โอ้มันติดกับดักสองรอบเลย
หันหลังกับหลังหัน เห็นตรงกำแพงไหม
ไม่เห็น
จะทิ่มหน้าแล้วถอยหลังนิดนึง
ขวาขวา
ตัว X ตัว X ตัว X
เอกเท่ากับ8
เออไปไปไปโอ้โหรหัสจะจุ่มหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวฉันจะเปิดวิทยุนะแล้วทุกคนวิ่งหนีนะ
เฮ้ยไป
ไปดิ
พร้อม
โอเค
ใจเย็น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 
นี่ออกทางนี้เลยออกทางระเบียง
โอ้ย
เฮ้ย
3
มันอยู่ข้างล่าง
เสียงดังนะ
2 1ฉันเปิดแล้ว วิ่ง
ไปดิแจลงไปดิ
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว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 
วู้ x เท่ากับเท่าไหร่นะ
8
แปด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 
8
แล้วก็ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้อยู่ไหน
กับ 8
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ต้นไม้
เอ้าพี่ไม้โดนทิ้งแล้วนั่นน่ะ
ไหนเห็นไฟฉายแล้วเห็นไฟฉายแล้ว
ทุกคนมาที่โรงนาแล้ว
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว แต่ผมเปิดทีวีไปแล้วอ่ะ
เราลอดผ่านโรงนาไป โอ้ย
โอ้ย
รหัสเหลืออีกแค่ตัวเดียวค่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้รู้แล้วว่าในตู้คอนเทนเนอร์นั้นมีอะไร
เฮ้ยมา
อุ้ยในยุ้งฉางตรงนี้ค่อนข้างอันตราย
อุ้ย
อย่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
อะไรวิ่งผ่านไป
มันวิ่งชนผม
พอพี่อย่าเดิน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 ใจเย็นใจเย็น
อะไรวิ่งผ่าน
มันวิ่
แล้วทุกคนไปรวมอยู่ตรงนั้นแล้วฉันล่ะ
ย่อง
วิ่ง
งชน
ฉันเหงา
ผ่านหน้าไปใช่
ย่องย่อง ย่องย่องย่อง
ฉันว้าเหว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ย่องผ่านไร่ข้าวโพด
ผมปาหินแม่ง
พี่ แต่มีวิธี
เออปาหินล่อไป
ว่า
เราตอนนี้เราได้รหัส3ตัวแล้วมันมี4ใช่ปะอีกตัวหนึ่งเราลองมั่วดูไหม
เออ
มัวได้นะ
เฮ้ยได้เอาดิเอาดิเอาดิฉัน
มั่วแล้วเราก็เปิดให้มันได้
ไปดิ
ชอบอยู่แล้วบั๊กเกมอะมา
<laughs>
ไปงั้นไป
ไป
เราปา
ไปไหนวะ
แล้วตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ไหนดีกว่า
หิน ไม่ใครจำได้บ้างว่าตู้คอนเทนเนอร์อยู่ตรงไหน
จับไม่ได้
อะ
นี่ตรงนี้มันรถเฮ้ยอีกา
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป
พี่กิต
นิ่ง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 
พี่กิตปลุกพญานกขึ้นมาทำไม
ผมแอบก่อนผมแอบ
โอ้โหคุณแอบเนียนคนเดียวไง
ไม่รู้ว่าผมไปที่รถก่อนนะ
แล้วเพื่อนล่ะ
ผมไปที่รถยนต์ก่อนนะ
เฮ้ยผมอยู่ที่บ้านผมอยู่ที่บ้าน
ไปไงวะ
ผมก็อยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ตอนนี้ผม
เอาล่ะ
บ้านที่เคยเข้ามาแล้ว
อยู่ที่รถ
เราค่อยๆเรียบป่าไปดีกว่า
พี่โม่พี่โม่รอด้วยพี่โม่
ฉันว่าแถวๆป่าเนี่ยแหละคือจุดที่เราจะหาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นั้น
ผมใส่ล้อ
ตู้คอนเทนเนอร์ลับในป่าลึก
โอเค
มันจะต้องไม่ไกลจากตรงนี้แน่ฉันได้กลิ่
เติมน้ำมันเลย
แอนเติมอยู่แอนเติมอยู่
นถึงอาวุธ ชีวภาพที่จะกำจัดหนูผี
โอ้
ใช่
เฮ้ย
เราเหลือแบตเตอรี่กับกุญแจครับ
กุญแจมีแล้วกุญแจมีแล้ว
แบตเตอรี่ใส่แล้วครับ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
ไม่เหลือแค่กุญแจรถ
โอเค x เท่ากับ8
เอ๊ะเท่ากับ8นะ
มา
แล้วเนี่ยที่เหลือ
แจ้งตามมา
ที่เหลือก็ไล่เลย0
0
หนึ่งนะ
1
สอง
2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวไม่ได้
อ้าว
มันต้องแบบทีละตัวแล้วกดปลดล็อกหรือเปล่า
มันมีปุ่มปลดล็อกหรือเปล่า
เออ
อ๋อนี่
เกม
จะได้ไม่
ไงมีแ
มันห้ามโกงเหรอ
กินพี่กิจ
ป้งลองกดดู
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอย่างดัง
อุ้ย
โอ้โหเสียง
อ่ะไปเลย
เฮ้ยมีอาวุธเพียบเลยทุกคนใส่ชุดขน
อุ้ยปืนเยอะเลย
แล้วก็ถือไรเฟิลด้วย
คนละกระบอก เดี๋ยว
ผมถือไม่ได้
ถืออยู่
ออกจากตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเดินอุดกัน
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะใช้ล่อมันทุกคนไปกลางถนนเลย
พี่ ต้องฆ่ามันต้องฆ่ามัน
เฮ้ยผมขอไรเฟิล
มา ทุกคนเก็บอาวุธให้เรียบร้อย มีแบบไอ้นี่ไหม มีกระสุนกระเสนอะไรเพิ่มไหม
ไม่มีคนมีคนละห้า
ห้านัด
พี่เวลาข้างบนเวลา
มีคนละห้านัด
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยใครมันลากใครไปอะ เฮ้ยมันลากจุ๊บแจงไปเลยตายเลย
แจ้ง
เฮ้ยมันทีเดียว
อ้าว
เฮ้ยยิง
ทีเดียวตายเลยต้องยิงมันพี่ยิง
นี่แหละยิง
โอ๊ยโอ๊ย
มัน
ต้องยิงต้องยิง
โอ๊ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ยิงโดนไปแล้วนัดหนึ่ง
ทุกคนหันหน้าเป็นสี่แฉกพวกเราจะใช้แบบวิธีทหารผ่านศึก
ถ้ายิง คือถ้ายิงโดนอ่ะมันจะวิ่งหนีเลย
นี่ผมวางกับดัก
โอเค
แล้วก็ลูกแจงมีปืนด้วยเมื่อกี้
มี
แล้วจุ๊บแจงอยู่ไหน
เปล่า
ตาย
แล้วคุณ
คือลากแล้ว
แจง
ไม่ยิง
ตายเลย
ตายกลายเป็นหนูไปแล้วเนี่ย
กันน่ะ ไม่ว่างแต่ผมมีกับดัก
ในตู้อ่ะมีวิทยุอยู่คุณเปิดวิทยุแล้ววางกับดักล่อได้นะ
เออ
เอาไหมล่ะ
แต่คือมันต้องมีมือว่างไงใครมือว่าง
ผมถือกับดัก
เอองั้นฉันเอาชุดขนออกก็ได้
ในตู้คอนเทนเนอร์ในตู้คอนเทนเนอร์
เออ คุณ
ไป
ถอดสลัดผักชีคุณได้แล้ว
ไหน
นี่ไงทุกคนฉันจำได้เข้ามาในป่าพี่กิตมา
วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่
นี่
อ่า
โอเค
โอเค
เอาไอ้ขนทิ้งแล้วหยิบวิทยุ
งั้นเราเปิดตรงนี้ใช่ไหม
จะเปิดตรงนี้เลยเหรอหรือเปิดที่รถ
แล้วเราดูลาดราวเลยเออให้มันบุกเข้ามา
เดี๋ยวจะเรียกให้เดี๋ยวจะใช้หนูเรียกให้
เปิดวิทยุเลย
แจ งมาตรงหน้าเลย
งั้นฉันเปิดนะทุกคนพร้อมประจำที่
จะเรียกเองจะเรียกเอง
3 2 1โอเค เตรียมตัว
เล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้
นั่งไหม นั่งสินั่งนั่งอย่ายืน
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
ดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วยฝากดูข้างหลังด้วย
เออหันหลังหันหลังมาคนนึงหันหลังมาคนนึง
ปอมปากกาพร้อมยิง
นี่แหละ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเข้าไป
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยยิงไม่ได้โอ้ย
เอ้าใครยิงแฟลชอ่ะ ใครยิงแฟลช
my god
ใครยิงแฟดอะมองไม่เห็นเลย
แป้งโดน
ยิงแฟลชไม่ได้ โอ้พระเจ้า
มาแล้วมา
เรียบร้อย
อุ้ย
monster ตายแล้วมันตายแล้วทุกคน
นี่แน่ ว้าว
เฮ้ย
โอ้โห
เอาแป้งโดนฆ่าไปกินเหรอ
หนูแฟดไม่ได้เมื่อกี้คือมันไม่ให้ยิงแฟดอะ
<laughs>
ใช่ถ้าถือปืนแล้วยิงแฟลชไม่ได้
แป้งโดนข้าไปกิน
โอ้โหและแล้วพวกเราก็ฆ่ามันได้ทุก
เฮ้ย
วู้ฮู้
คน
เรา
สุด
เย
ล่า
ยอด
้
โอ้ยไม่คิดเลยนะว่าปืนเนี่ยจะสามารถยิงมันล้มลงได้อะอย่างกับเจ้าตัวบิ๊กฟุตเลยนะขนาดของมันใหญ่มาก
สบายสบาย อืม
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเกมนี้แป้งบอกเลยนะคะว่าเป็นเกมที่แบบลุ้นมากๆนะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาได้ยังไงนะและตัวเกมนะคะเขายังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดได้ด้วยนะคะยังไงก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เนี่ยก็ลองไปโหลดกันได้นะคะในเกม in Silence นะคะใน Steam แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง
ใช่
5 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บายบาย
แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ยังไม่ทันเหนี่ยวไกลเลยอะ
ได้เหนียวไก่แทนนะดิ
โดนลาก
ตายเลย
โดนลากไปเลย